คนแรกเหรอ
สุดยอดครับ
Yes น้องมีรางวัลตื่นสายครับผม ตื่นมาโปรโมทเพลงหน่อยครับเช้านี้ ใช่ครับ วันนี้ฝากด้วยนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง ครับ No Hero
อ่า อ่า
stream ทุกแพลตฟอร์มครับผม สายลับ X คน แต่เสียดายที่ทริปนี้เราจะขาดสมาชิกไปหนึ่ง
อ่า
ซึ่งก็คือไมเคิล
นี่
เสียใจมาก เดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าว่าคนที่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จะเป็นใครและใครจะเป็นคนสุดท้าย
สวัสดีครับคน
เป็นคนที่สอง
อ่า
สอง ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนที่สามครับผม
คนที่สี่คาดว่าจะเป็นใครครับ
top สิบแล้วกัน
ไม่
ไม่แต่เขาใกล้ไงผมก็เอาคนที่ใกล้ที่สุดบ๊อบแล้วกันอ่ะป๊อปป๊อปป๊อป
ตอบไม่ได้
อ่า
ป๊อปแล้วกันป๊อปแล้วกัน
นี่เมื่อกี้กาฟิลอ่ะสายลับเขาทายว่าบ๊อบจะมาคนที่สี่นะ
เฮ้ย จริงป่ะ
อ่าจริง
ก็แบบว่าเนี่ยเขาทายถูกแล้วได้อะไร
อ่า
คนที่ห้าผมให้เป็นไอท็อปแล้วกัน เพราะไอท็อปก็ไม่น่าเม็ดเยอะขนาดนั้น
top สิบอ่า คนสุดท้ายอ่ะ
คนสุดท้ายพี่นัทไม่ก็พาเวล
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะครับคาดว่าใครจะมาสายสุดครับ
อ่า alert ครับ
ฮัลโหลนะ
คุณเป็น alert สายประจำคนนี้
ไม่ผมว่าสุพนัท สุพนัทสายสุด
อ่า
แน่นอน บ้านไก่
อ๋อนี่ผมลืมบอกไปเลยวันเนี้ย ผมกับพี่สายนัดกันแต่งตัวด้วย ดูเสื้อผม
เออเออ
กางเกงผม เหมือนพี่สายเป๊ะก็อยากแต่งเหมือนกัน ตอนไปซื้อก็ไปซื้อพร้อมกัน ยังไม่ซักก็เหมือนกัน ซื้อพร้อมกันที่เดียวกันตอนไปเวียดนามไปเที่ยวเวียดนามผมว่ามีคนหนึ่งที่ใส่พี่ปิงรอดูกางเกงผมว่าเหมือนกัน
ซื้อซื้อที่เวียดนาม ใคร ผิดค่ะนู่นมานู่นละ
ใช่ เห็นไหม ดูกางเกงเหมือนที่ผมพูดไหมคุณดู อ้าวไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
อุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
ผมเป็น
こんにちは。
ผมเป็นคนที่
ありがとう。
คนที่แปด
愛してる。 อุ้ยโอ้โหหน้ารับกล้องกล้องรับผม ผมรับ ผมรับหน้า
คนที่รองสุดท้ายก็ได้ฮะ ใช่ไหม
คนที่เก้าคนที่เก้า
ไม่เจ้า
อ่า
เหลืออีกเยอะเลย
มาคนที่เท่าไหร่นะครับ
อ่าลองทายครับลองทายครับ
เลขสองหลักแน่เลย แต่ก็เป็นเรื่องปกติครับ เพราะเราตั้ง standard ตัวเองมาแล้ว
เอ่อ
ถ้าเป็นเราคนรองสุดท้ายก็พอ
คนที่สิบคนที่สิบครับ
สิบหรอ วันนี้มีทั้งหมดสิบสองคนใช่ไหม
อ่า
แต่ตอนนี้เป็นคนที่สิบ ขาดไมเคิลหนึ่งคนทริปนี้
อ่า
ก็ get well soon ครับไมเคิลครับ ไม่ต้องมาสายนะครับ เพราะคุณป่วย หายไวๆนะครับไมเคิลครับ สิบเอ็ดสิบสอง
อ่า
พิซซ่าแน่เลย <laughs> แต่อย่างน้อยผมเลขสองหลักโอเคครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่ให้กำลังใจนะ
เฮ้ยไปว่ะ
ติดเสียงว่ะ
คุณไม่คนสุดท้ายนะเนี่ย
โทรหาด้วยไม่ติด
สุดท้ายนะเนี่ย
อ่า ขอบคุณครับ สุดยอดครับ สวัสดีครับ
นี่นะครับ เราจะพาไปพบกับพูดคุยกับคนที่มาคนสุดท้าย
มีคนงอน
มาไปไปง้อเลยไปไป
ใครอ่ะ
ดูไง
ใครอ่ะ พี่พิงครับวันนี้มาตั้งแต่กี่โมง
เพิ่งมาจ้า
อ๋อเพิ่งมาเหรอครับ
โหแล้วหน้าแบบ
ดูสดใสมากเลยนะ
มากเลยนะพี่นัทอะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
แตกต่างกันเลยว่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะเนี่ย
หน้าแบบอีกคนนึงคือไม่ไหว
แค่มีปากหน้าเราก็ดูสดใส
ก็ตีสองแล้วนะมาถึงบ้าน
จริงกว่าจะได้หลับได้นอนนะ
เฮ้ยอันนี้เปิดได้ไหมมากาวลงมาในซูมเนี่ย
อันนี้ถ่าย
อยู่บ้านสตูดิโอ
ถ่ายถ่ายที่แอคเหรอ
อันนี้เซ็ตเซ็ตเซ็ตผมด้วยเหรอ
นิติเวช
โรงพยาบาลเซ็ตผมด้วยเหรอ
อยู่แอคสตูดิโอ
มีงานเขามีงาน
เขาถ่ายงาน
อ้าวแต่ดารินดารินอยู่นี่นะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูแลให้คุณเกิล
อืม
ปัตเตอร์มาแปะตรงมือทำไมอ่ะปัตเตอร์แปะตรงมือทำไม
เดี๋ยวได้ไปไงเดี๋ยวได้ไปไม่เหมือนคนป่วยเลยก็บอก
ลายหมีด้วยน่ารักโรงพยาบาลเขาไม่น่ามีนะลายหมี
ทำไมตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับ ก็ รอคนมาครบแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันที่โอซาก้านะครับแต่อาจจะมี vlog ระหว่างทางกินคงกินข้าวโอเค
ญี่ปุ่นเจอกันครับ
จ้าโอซาก้าห้าชั่วโมงครึ่งนอนยาวๆเลย
อาริกาโต
อาริกาโตโกซามา
ยินดีต้อนรับสู่ Japan ครับ
เจอกันโรงแรมนะครับผม ตอนนี้เราแยกย้ายไปกินข้าวกันก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย
คือจะบอกว่าโอซาก้าที่ถ่ายรูปเยอะมากรู้สึกว่ามันน่ารักทุกซอยเลย
I love โอซาก้ามาก
แต่ถ้าเรามาช่วงแบบอากาศสักยี่สิบกลางๆยี่สิบต้นๆอย่างเงี้ยโอ้โหนี่ว่า
ฟินน่าดู
จริงนี่ว่า the best น่าจะแบบเดินยาวๆ
นี่อะไรอ่ะกระเทียมเหรอกระเทียมดอง
อาหารว่างของเรานะครับ
โอ้มา
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
น่ากินมาก
ไอวอนตะเกียบ
พูดอะไร
มาแล้วนะครับ
เกียบพูดงี้
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพาเวลครับ
ได้คาราโอเกะครับ
อันนี้ร้องเพลงได้ไหม
ได้ กดไลค์ครับกดไลค์กดไลค์นี่ครับ
ใช้ไม่ได้
อืมเค็มร้อนเค็มเค็มเค็มร้อน
นี่เหงามากเลย
ไม่แต่กล้องไทยอยู่
กูมานี่
ครับ Morning ครับคือรอบที่แล้วฮ่องกงเราจับฉลากว่าใครจะตื่นเช้าผมอยู่กลางๆแต่ไม่รอบนี้ไม่ได้จับฉลากแต่เขาเลือกให้ผมตื่นเช้า
เซตแรกนะ
เสร็จแล้วครับ มาชิมลางก่อน ว่าจะชอบไม่ชอบ อืมไม่ชอบนะ
ผมรับบทมาเช้าเช้าให้ครับเพราะอย่างครูพาเวลให้พักผ่อนไปมาทีสิบโมงโอเคครับไปไปดูคนอื่นต่อ
ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นดาราหรือว่าศิลปินนะครับ
ใช่จ้ะ
เพราะว่าต้องรอขึ้นหน้าก่อนครับ
ถ้าขึ้นแล้วเป็นเหรอ
ขึ้นแล้วจะอาจจะเป็นขึ้นมานิดนึงเมียว say hi หน่อย พอแค่นี้แหละ
Good morning ครับ ตอนนี้เรียกว่าของผมถึง stage แต่งหน้าเสร็จแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้เหลือเออเออเหลือทำผมอย่างเดียวแล้ว <laughs> ตอนนี้เหลือใครอีกอะที่ยังไม่แต่งรอบสิบโมงใช่ไหม รู้สึกก็เป็นพี่นัท
พาเวลอ่า
ภูพาเวลแล้วก็พี่นัทไปดูพี่สายดีกว่าพี่สายตอนนี้เป็นไง
Morning ครับ รอบนี้ดีไม่ต้องตื่นเช้า อ่ารอบนี้เก้าโมง รอบแรกเท่าไหร่แล้ววะแปดเหรอ
รอบแรกแปดโมงครับพี่
แปดโมงเก้าโมงสิบโมงก็ถือว่า ถือว่ารอบเช้ารอบแรกก็ไม่ได้เช้าจัด
ใช่เพราะปกติที่อื่นบางทีหกโมงเจ็ดโมง
หกโมงเจ็ดโมงต้องเป็นนกตื่นเช้าละ รอบนี้ก็โอเคครับ
ก็ข้าวเช้าครับ ประกอบไปด้วยข้าวโพดออมเล็ตแพนเค้กอันนี้อะไรเกี๊ยวเกี๊ยวอ่ะเหมือนขนมจีบขนมจีบทอดนะครับแล้วก็กล้วยสองใบของคุณมีอะไรครับ
ของผมอ่ะสลัดครับมะเขือเทศแล้วก็เหมือนคุณอ่ะคล้าย
แต่เน้นของทอดนะอันนี้
ๆเน้นของทอด
ของที่ปิงคือหมดแล้ว
อร่อยมากครับอันนี้ก็ตกใจมาก
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่อาเวนิวจัดงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปซ้อม blocking กันนะครับวันนี้เล่นสองรอบที่โอซาก้านะครับรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับ คิดถึงญี่ปุ่นมากๆเลยนะครับ วันนี้แบกความคิดถึงมาจากไทย ล้น บอกเลย
Backstage ของพวกเราครับ ดูบรรยากาศ backstage ของพวกเราใน โอซาก้านะครับ โอ้ว้าว <laughs> บ๊ายบาย
Level up we will never be the same เรามาเพื่อชนกับทุกกฎเกณฑ์ Level up
นั่นไง มาแล้วครับ นี่คือเบื้องหลังของเรานะครับ ก็คือเป็นห้อง makeup ห้องของสไตลิสต์ด้วยนะครับวันนี้เราพร้อมเอ้ยอะไรอะ เวทถึงว่าล่ะ ลง story ที่แท้ก็ไปยกโทรศัพท์นี่เอง
เกือบจะดีอยู่แล้วเชียว
หาเลย
ช่วงช่วงช่วงนี้เป็นกระต่ายก้ามปู
ก้ามปูตัวแรก
ก้ามปูที่แบบจ้ำม่ำตอนนี้
คุณคุณกล้าพูดเนี่ยคุณลองถอดดิ
ผมไม่ได้จ้ำม่ำแล้ว
นะคุณถอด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 ไม่ไม่คุณถอดไม่คุณ
ไม่ถ้าอยากถ้าอยากถอดต้องไปดูฉันนี่แหละท่านผมที่สวยที่สุด
นี่
นี่ไม่แต่นะอดีตถอดให้ดู ทำไมครับ
ครับลุยครับเราพร้อมโชว์ที่โอซาก้าแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าเวทีครับผม
ทอนโมโนะหน่อย นัดลงกำไรไว้นัด ลงกำไรไว้ยังไม่ได้จ่ายเงินพ่อเลย
เปลี่ยนผ้าบ้าง
โหสว่างมาก
ไม่หนูก็ล็อกหน้าตัวเองหน่อยเออ
เนี่ยนี่ตอนนี้เราก็โชว์รอบแรกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รอ benefit นะจ๊ะ เดี๋ยวไปถามเพื่อนๆรู้สึกไงรอบแรกเมสเลิศรู้สึกยังไงกับการแสดงรอบแรก
รอบแรกเสร็จไปก็เมื่อสักครู่เล่นเกมมันสุด
ใช่ไหมเล่นเกมมัน
แล้วก็พูดพูดถือว่าคนดูอ่ะ enjoy กับเรา
อืมจริงๆเหมือนที่นี่เขามีแบบกติกานะว่าการการดูคอนเสิร์ตหรือว่าการดูโชว์คนที่นี่จะแบบตั้งใจดู
ตั้งใจดูเราไม่ค่อยถ่าย enjoy moment กับพวกเราไป
ใช่ก็ก็ถือว่าตอนแรกเราก็รู้สึกแบบแปลกๆเนาะแต่เราก็รู้สึกแบบอีกแบบนึงว่าเฮ้ยเราก็พยายามที่จะต้องเต็มที่แล้วก็ entertain ให้เขารู้สึก
เราใส่เต็มอยู่แล้ว
เออเราให้ให้ให้รู้สึกว่าเขามาแบบสนุกกับเรามีความสุขกับเราอ่ะ
อืมเขาเต็มที่เขาเต็มที่เขาตั้งใจมาดูโชว์เราจริงๆ
เออดูดูดู
คิดถึงนะครับรักๆนะ
ไปครับลุยครับ
พี่เบนไม่เห็นดูแลท็อปเลย
ไปเลยสิไปสิ
พี่เบนบอกว่าจะดูแลท็อปตลอดทริปเพราะพี่ขึ้นไม่อยู่
อ๋อเหรอ
Okay, let's go. We will we will take
Let's go ครับพี่บิ๊กลุย
Let's go let's go.
One, two. Okay, one, two, three. Thank you. Okay.
大好きありがとう。大大大大好き。
ตอนนี้นะครับ benefit ของเราเรียบร้อยแล้วครับน้องมิว
ใช่ครับ
เหลือแค่ talk กับแฟน
ๆเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นเพราะว่าผมยังไม่เคย
ยังไม่เคย talk ที่ญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ครับ
น่าตื่นเต้นมากแล้วก็เขาส่วนใหญ่พูดพูดภาษาญี่ปุ่นเนาะไม่ค่อยมีพูดภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่
ผมพอฟังออก
แต่พอฟังออกอ่ะอย่างเช่น
ありがとうございます
อ้าว愛してるนี่
愛してる
นี่
愛してる
こんにちはคำทักทายปกติ
อ่าแสดงว่าพี่เบนซ์มาเที่ยวญี่ปุ่นบ่อย
พี่มาก็บ่อยแต่ว่าโอซาก้านี่เป็นครั้งที่สองเองแต่ครั้งนี้น่าน่าประทับใจนะ
ประทับใจใช่
เจอแฟนๆที่น่ารักทุกคน
ตื่นเต้นครับเพราะว่านี่เป็นโอซาก้า first time
first time เอ้ย first time คุณหลายที่มากเลยนะ
first time มากก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจครับผม
เออ
Okay.
I finally got my t-shirt.
Yeah.
<laughs>
Okay, thank you.
So that was great.
รอบแรกของพวกเรา
เราไปเริ่มต้นกันใหม่กับรอบสองครับ
ใช่ ตอนนี้เดี๋ยวพวกเราก็ขอตัวไปพักซับหน้าทำผมอะไรกันนิดหน่อย
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเรามาลุยรอบสองกันต่อครับผม
เจอกันบ๊ายบาย
ชิวๆรอบสอง
ไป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 
ใจหายเมื่อมันถึงเวลาแยกย้ายผ่านวันและเรื่องราวมากมาย ไม่เคยลืม ทุกๆอย่างที่เริ่มจากวันนั้น เมื่อเธอกับฉันได้พบกัน ใจต่อใจได้มีความฝันเดียวกันได้ร่วมเดินทางพร้อมเธอ มีสิ่งนี้แทนคำสัญญา ที่ จากวันพรุ่งนี้เราจะไม่เจอกัน ไม่มีฉันแล้วดูแลตัวเองได้หรือเปล่า ก็ได้ไหม You alright ฝากใจไว้ก่อนที่นะ
Done two round. Let's go eat.
ตอนนี้เราก็เสร็จรอบสองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกัน แล้วก็ไปเจอปาร์ตี้ after party นะจ๊ะ
ไปด้วยได้ไหม
แต่ตอนนี้ผมเจ็บปากมากเลย ผมโดนอาซาริตบปากทำไม
ทำไมโดนอะไรรอไหนอะ เป็นร้อนในอะร้อนในทำไม ร้อนในทำไม
อ๋อ วันนี้ก็รู้สึกโล่งครับ เพราะว่าเต้น No Hero ไปสองรอบ
สามรอบ
แสดงว่ารอบหน้าลุงเต้น No Hero อีกรอบนึงคือจำได้ หมดเลย ทั้ง blocking ทั้งท่า
ไม่ต้องพูด
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับ fan meet ที่
Fan meeting in Osaka.
ต่อไปน่าจะ
Love you all.
Love you too yeah เดี๋ยวก็คงโผล่อีกทีหนึ่งก็น่าจะ
อันนี้คออะไรอันนี้คออะไร
คอเคล็ดยอดครับ ไม่เดี๋ยวโผล่อีกทีผมว่าก็น่าจะไปกินร้านอาหารกันแหละไปดูกันดีกว่าว่าร้านจะเป็นไง
โอเคไปเลย
และแล้วเราก็ถึงร้านอาหาร ที่เรารอคอยนะครับ
ใช่จุกๆเลยวันนี้
ก็เป็นเนื้อเป็นหมูเป็นอะไรอย่างนี้ มันหิวใจได้ในเวลาทำงานเหนื่อย
อ้ามอ้ามค่ะเดี๋ยวอ้ามป้อน
เอาน้ำอะไรบ้างครับ เอาน้ำอะไรบ้างครับ
ๆมีร้านอะไรบ้างครับ
เป็นเหมือน after party ของเรานะครับผม ส่วนนู่นน้องมิวนะครับผู้อยู่ข้างหลังนะครับ พี่พลนะครับ เจอกัน
สวัสดีครับ อันนี้ก็คือ day สุดท้ายที่เราจะอยู่ที่โอซาก้าแล้วจ้า
อะไรนะครับ
ออร่ามา
ไปไหนทำไมไม่ไปดองกี้ด้วยกัน
ออร่าเจ็บ
เขาไปอ่านบทเขากลับมาอ่านบทเขากลับไปเขา พรุ่งนี้สองคนนี้เขามีกองสองคน
อ๋อ คือพี่เพลอ่ะ พี่เพลเมื่อวานก็ก็อ่านบทสิงสาใช่ไหม
ใช่เรามีการมีงาน
อ้าวไม่อ่านด้วย
ไม่ไหวสมองไม่รับรู้แล้ว
สมองไม่รับรู้แล้ว ส่วนพี่แมวก็นั่งอ่านของ Club Friday หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ครับไปเดย์เหลือคิวสุดท้ายมั้ง
ใช่สองคนนี้หน่อยดีกว่าคู่รัก ข้าวใหม่ปลาเกือบมัน เป็นไงบ้างครับ นอนครับเมื่อคืนไม่ได้ไปดองกี้เลยแต่ว่า
อ๋อไม่มีเงินญี่ปุ่น อุ้ยของผม
ได้ฝาก ได้ฝากซื้อของไปแล้วไปเรียบร้อย
แล้วได้ไหม
ได้
ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่นัมบะนะครับ เราจะมาทำภารกิจที่ผมบอกทุกคนไว้นะครับ คือการที่จะมากินทาโกยากินะครับ เพราะว่าที่โอซาก้านี่ดังเรื่องทาโกยากิมากๆเลยนะครับ แล้วผมก็มี ลูกมือครับ ลูกมือที่จะมาช่วยผมชิมในวันนี้นะครับ
เฮ้ยบิงซูน่ากินอ่ะ บิงซูน่ากินอ่ะ
คุยกันคนละเรื่องเดียวกันครับผม
เออคุณอยากกินทาโกยากิ
คือ คือไม่ไม่รับอะไรต่อเลย คือคุณปัดทิ้งเลย
คือ โอเคผมเป็นลูกมือลูกมือคุณอยู่แล้ว
คุณเคยมาไหมโอซาก้า
ไม่เคยไม่เคยมาโอซาก้านี่ครั้งแรกเลย
เออจริงครับ ผม
แล้วเป็นวันที่สามของการอยู่ญี่ปุ่น
เออโอ้ยคนเยอะมาก
ครับผมอุ้ยเจอพอดี
ไม่คุณ ไม่คุณคุณตามคุณโยผมนี่ผมเจอคน
โอ้ hello hello we we are green team green team
เอ้ย
yeah green team hey here green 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 green
ไม่
Green two green two
กินยังไงกันเนี่ย
นี่ green
อันนี้ screen
Green อ๋อ
green
คือที่เอ่อโดโทบุรีเนี่ย คนมันเยอะเราจะหาไม่เจอเราก็เลยต้องใส่สีเขียว
อ๋อ
เพื่อเหนี่ยวซับไว้
อ่า
เพราะว่าไม่งั้นซับเราจะไหลเกินไปเพราะเราจะช็อปทุกอย่างในนี้
<laughs>
ได้เป็นคอนเซปต์
นี่ผมมาทำภารกิจนะ
เออ
มาหาทาโกยากิ
อ๋อนึกว่า cameraman
อันนี้อ๋อ cameraman นะครับผม ก็ตามติดชีวิตน้องภูนะครับ
Thank you Osaka.
Thank you.
ในที่สุดก็เจอครับ
เออตอนนี้ปัญหาคือไม่มีเงินสดครับ มีแต่บัตร ไม่มีเงินสดจบละ
ต้องใช้เงินสดอย่างเดียว
มีแต่เงินบาทไทย
เกือบจะได้กินละแต่ไม่ได้กินละ ตอนนี้ผมเศร้าอ่ะ รู้อย่างเงี้ยนะกดเงินสด มาด้วยดีกว่า จะได้อ่ะเห็นเขาบอกเป็นร้านอร่อยด้วย
นี่ไง
ถ่ายแล้วล่ะผมไม่ถ่ายแล้ว มาถึงแล้วครับกูริโกะ mission ที่สองที่พวกผมวางแผนไว้ว่าจะมานะครับ แต่ว่าตอนนี้ mission แรก ที่อยากจะกินทาโกยากิ อาจจะต้องฝันสลายครับ แต่ว่าไม่เป็นไรไว้โอกาสหน้าผมถ้าผมมาเที่ยวเอง ผมจะ
มาเยือนให้ได้นะ
มา มากินให้ได้เลย มาถึงที่ขนาดนี้ละ แอบเศร้าอ่ะเศร้าเลย
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่สนามบินแล้วนะครับผมเรากำลังจะกลับกรุงเทพกันนะครับพรุ่งนี้ผมต้องไปออกกองต่อด้วยนะครับของสิงสาลาตายนะครับครั้งหน้าเราจะไปแฟนมีตที่ไหนเนี่ยต้องรอดูรอติดตามนะแต่บางคนอาจจะรู้แล้วแต่คุณรู้ไหมคุณรู้ว่าไปที่ไหน
ไปฟิลิปปินส์ไง
อ่า คุณเฉลยในคลิปเลยเหรอ
เออ
ผมนี่อุตส่าห์แบบให้คนเข้ามานั่งคอมเมนต์กัน
หรอคอมเมนต์รันอยู่แล้ว
อืมเอาละครับก็สำหรับวันนี้เราก็ขอไปกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปนอนบนเครื่องบินแล้วก็อ่านบทนะจ๊ะบ๊ายบาย
ภารกิจตามหาที่ผมตามหานะครับทาโกยากินะครับผมก็เจอแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับทาโกยากิครับ ในเมื่อไม่ได้กินกินแบบของจริงๆก็เอาอันนี้ไปก่อนครับ sample นะครับก็ในสุดเราก็ได้กินแล้วครับนี่ ภารกิจในครั้งนี้สำเร็จแล้วครับแต่ว่า <laughs> ไว้ครั้งหน้าครับผม ไว้มาเที่ยวผมก็จะมากินทาโกยากิให้ได้ครับทาโกยากิจ๋าเดี๋ยวจะไปกินนะจ๊ะรอก่อนนะจ๊ะ